สวัสดีครับ ก็ อี พี นี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือนะครับ ฟังก์ชัน Seurity นะครับก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าด้านความปลอดภัยให้กับห้องประชุมซูมของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำสั่ง Seurity เนี่ยครับมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับครับ ต่อไปเราก็จะมาดูกันว่าเมนู Seurity นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ในส่วนของเมนู Seurity นะครับผมก็ สัญลักษณ์ของเขาคือรูปโล่นะครับผมก็ให้ดูไว้รูปโล่นี้แหละเป็นส่วนของการตั้งค่าความปลอดภัยของห้องซูมเราเพื่อป้องกันการที่มีคนเข้ามาป่วนในห้องนะครับคำสั่งแรกคืออะไรครับคำสั่งแรกคือคำสั่งว่า lock meeting นะครับก็คือตรงตัวเลยครับ lock meeting ก็คือการล็อกห้องประชุมเมื่อ มีคนเข้ามาห้องประชุมครบแล้ว เช่น ส่งลิงก์เข้าไป สามสิบ คนนะครับก็สามารถเช็คชื่อมาครบแล้วสามสิบ คนก็ lock meeting ได้ แต่ถ้าเป็นคุณครูใช่ไหมครับสมมติว่าคุณครูสอนแปดโมงครึ่งนะครับ เราจะมีการเช็คชื่อตอนประมาณแปดโมงสี่สิบห้าใช่ไหมครับ ก็สามารถกด lock meeting ได้เลยครับ ก็จะป้องกันเด็กที่มาสายนะครับ ไม่สามารถเข้ามาเรียนได้นะครับผมอาจจะโหดร้ายเกินไป แต่ก็ไม่โหดร้ายจนเกินไปนะครับ ก็เป็นการให้เขากระตุ้นที่จะเข้ามาเรียนให้ตรงเวลานะครับผม อ่าต่อไปคำสั่งที่ สอง คือคำสั่ง enable waiting room นะครับ ตรงนี้คือเป็นการคำสั่งที่ไว้คัดกรองคนนะครับ ว่าเราจะอนุญาตให้เขาเข้าห้องได้ไหม โดยที่เมื่อเขาจอยเข้ามาในห้องเราเนี่ยเขาจะรอที่ห้องรับแขกไว้ง่ายห้องรับแขกให้เขานั่งรอไปก่อน แล้วก็มาแอปพูฟทีละคนนะครับ มาอนุญาตมา admit ทีละคนเลยว่าจะให้ใครเข้าได้บ้างนะครับผม ในส่วนคำว่า hide profile picture นะครับผมก็เป็นการซ่อนนะครับ หน้าตาโปรไฟล์ของคนที่เข้ามาในห้องก็จะเห็นเป็นว่าเป็นรูปสัญลักษณ์สีดำๆขึ้นมานะครับผม และต่อไปคือคำสั่ง share screen นะครับผมก็เอาไว้ใช้สำหรับการแชร์หน้าจอต่างๆ ให้กับคนที่อยู่ในห้องเรา ทั้ง host คือตัวเราเนี่ยเป็นคนแชร์ก็ได้ หรือว่าให้ participant หรือคนที่เข้าเข้ามาเรียนเข้ามาประชุมเนี่ยสามารถแชร์หน้าจอได้เหมือนกัน โดยที่ host ต้องอนุญาตก่อนนะครับ หัวข้อต่อไปในส่วนของคำสั่งคำว่า chat นะครับ chat นะครับ chat ตรงนี้ก็ไว้สำหรับการสื่อสาร สอง ทางเราเรียกว่า two way communication นะครับ ก็สำคัญมากเพราะว่าบางทีเราเป็นคนพูดนะครับ เราก็จะไม่ได้เปิดไมค์ให้กับทุกคนในห้องใช่ไหมครับ เราก็ใช้ตรงนี้แหละคำสั่งแชทนี่แหละในการที่จะให้เขาเนี่ยสามารถพิมพ์ข้อมูลกลับเข้ามาได้ แล้วสามารถสื่อสารกันทั้งสองทางได้ ก็จะเป็นการเรียกว่า เรียก participate นะครับ หรือว่าทำให้เขาได้มีส่วนร่วมในการเรียนการสอนได้หรือว่ามีส่วนร่วมในการประชุมได้นะครับ ต่อไปในส่วนของคำสั่งนะครับของ rename themselves นะครับ ก็ไว้ใช้สำหรับให้อนุญาตให้ทุกคนในห้องอ่ะสามารถแก้ไขชื่อตัวเองได้ สมมติว่าผมมาเข้าห้องมาตอนแรกผมไม่ได้ตั้งชื่อใช่ไหมล่ะ ผมก็ตามโทรศัพท์เลย iPhone นะครับ iPhone ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขึ้นมา แต่พออย่างนี้คุณครูก็ไม่รู้สิว่าใครคือ iPhone ก็ให้เด็กสามารถ rename ได้ ก็จะเป็นม หนึ่งทับหนึ่งชื่อนามสกุลเลขที่ครับก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ และในส่วนของคำสั่งคำว่า unmute themselves ครับ คืออนุญาตให้ participant หรือว่าเด็กๆ หรือว่าคนที่ประชุมเนี่ยสามารถที่จะเปิดปิดไมค์ของตัวเองได้นะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะ อย่าไปติ๊กเปิดไว้บ่อยๆบางทีเราสอนอยู่เรายังไม่ให้เด็กพูดก็ยังไม่ต้องติ๊กนะครับ ก็ให้มาติ๊กตอนช่วงที่อยากให้เขาพูดนะครับ และในส่วนของคำสั่ง start video ครับ ก็อนุญาตให้ participant สามารถเปิดกล้องของตัวเองได้ คืออันเนี้ยเป็นการเหมือนเอาไว้สำหรับเช็คชื่อนะครับ เช่นคุณครูอยากจะดูว่าเด็กมาเรียนจริงหรือเปล่า บางทีอาจจะเข้าซูมทิ้งไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็ให้เด็กเปิดกล้องแล้วก็เช็คชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นคำสั่งในส่วนของคำสั่ง participant นะครับ ก็ไว้ใช้ในการบริหารจัดการผู้เข้าร่วมประชุม หรือว่าเข้าร่วมเรียนนั่นเองนะครับ ผมตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับที่จะดูว่ามีใครเข้ามาเรียนในห้องเรียนเราบ้างนะครับ ดูจาก PowerPoint จะสังเกตได้ว่านะครับ ถ้ามีคนเข้ามาในห้องนะครับ เมื่อเราเลือกคำสั่ง enable waiting room ไว้นะครับ ก็จะมี pop up เป็นหน้าต่างขึ้นมาว่า อนุญาตให้คนนี้เข้ามาในห้องหรือเปล่า ถ้าอนุญาตให้กดคำว่า admit ได้เลยนะครับผม หรือถ้ารู้สึกว่ายังไม่อยากให้เข้าก็ให้กดคำว่า view เขาก็จะไปรอที่ waiting room นะครับ รอจนกว่าที่เราจะพร้อมที่จะให้เขาเข้ามา เช่นคุณครูอาจจะเตรียมการสอนอยู่ แต่เปิดห้องซูมไปแล้วแหละ แต่เด็กเข้ามาแล้วก็ให้เขารอที่ waiting room ก่อนนะครับ แล้วพอคุณครูพร้อมแล้วก็สามารถ admit all ได้เลยว่าสมมติเด็กมารอ สิบ คนก็ admit พร้อมกันได้เลยนะครับ ก็จะป้องกันแบบว่าภาพที่ไม่พึงประสงค์หรือว่าเราอาจจะยังไม่ไม่พร้อมเนี่ย จะได้ไม่ออกไปสู่สาธารณชนคนที่เข้าห้องซูมเราแล้วนะครับ ต่อไปมาดูคำสั่งในส่วนของ participant ว่ามีคำสั่งอะไรบ้างนะครับคำสั่งแรกคือคำสั่ง invite นะครับ ผมก็เป็นเรียกว่าเป็นการเชิญผู้เข้าร่วมประชุมผ่านคำสั่งนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นคำสั่งของ mute all ก็คือการปิดไมค์ทั้งหมดนะครับ ก็คือบางทีเราอาจจะคลิกคำสั่งตรง security ไว้ว่า unmute themselves ใช่ไหมครับ บางทีเราสอนอยู่อาจจะมีเสียงเข้ามาก่อกวนนะครับ แล้วก็สามารถกด mute all ได้เลยก็คือ ทุกคนก็จะปิดหมดเลยไหมแม้ว่าเขาพูดมาเสียงเขาก็จะไม่ออกมาที่เรานะครับ ส่วนของส่วนของคำว่า mute participant upon entry อันนี้ก็ติ๊กไว้เลยนะครับ ติ๊กไว้เลย ก็คือจะเป็นการปิดไมค์เขาตั้งแต่เขาเข้าห้องมาเลยก็จะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องมาปิดทีละคนนะครับ และในส่วนคำสั่งคำว่า all participant นะครับ to rename themselves ก็ให้ติ๊กไว้เหมือนเดิมก็อนุญาตให้เขาสามารถแก้ไขชื่อได้ คือบางทีเราอาจจะลืมติ๊กในส่วนของเมนู security นะครับ ก็สามารถมาติ๊กเพิ่มเติมได้ที่เมนู participant ได้นะครับผม และคำสั่งเมื่อกี้ที่คุยไปแล้วว่า เราจะล็อก meeting ตรงไหนก็สามารถบางทีเราเราลืมตั้งค่าที่ security แล้วก็สามารถมาแก้ไขในส่วนของเมนู participant ตรงนี้ได้นะครับ ก็สามารถทาง enable waiting room แล้วก็ lock meeting ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ต่อไปเรามาดูกันว่า เราสามารถบริหารจัดการเขาได้อะไรอีกบ้าง ก็ให้เราเอาเมาส์มาครับมาคลิกขวาที่ชื่อของคนนั้นเลยนะครับ ก็จะเจอคำสั่งต่างๆ เช่นคำสั่งคำว่า chat ก็สามารถ direct chat ไปหาเขาได้เลย เช่นบอกว่าตอนนี้ต้องตั้งใจเรียนนะ หรือว่าคุณเปิดเสียงอยู่ หรือว่าคุณเปิดกล้องไม่เหมาะสม เปิดภาพอะไรอย่างนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็สามารถแชทส่วนตัวไปบอกเขาได้เลยนะครับ จะได้ไม่เสียบรรยากาศภาพรวมในห้องนะครับ และคำสั่ง Ask to start video ก็คือบางทีเขายังไม่เปิดกล้องนะครับ ก็สามารถกดคำสั่งนี้ให้เขาเปิดกล้องได้ คือเราอ่ะ จะไม่สามารถเปิดกล้องเขาอัตโนมัติได้นะ เราต้อง ร้องขอ ask ไปก่อน เพราะว่า Zoom มันจะค่อนข้าง แคร์เรื่อง security มาก ๆ เลย ของส่วนบุคคลก็จะไม่เปิดปิดกล้องของใครได้ง่าย ๆ นะครับ เราต้อง ask ไปที่เขาก่อนนะครับ คำสั่งต่อไปคำสั่ง make host ตรงนี้ครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยไม่อยากให้ไปกดตรงนี้เพราะว่าถ้า make host เสร็จแล้วเราจะไม่ใช่เจ้าของห้องอีกต่อไปนะครับ คนอื่นก็สามารถยึดห้องเราเป็นห้องซูมของเขาได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องตกใจไปแม้ว่าถ้าเรากดไปแล้วเรายังสามารถ reclaim host กลับมาได้นะครับ แต่คำสั่งต่อไปคือคำสั่ง rename นะครับ ก็สามารถ rename ชื่อ ของเขาได้ เช่นคุณครูรู้แหละโปรไฟล์นี้คือใคร ครูสามารถแก้ไขชื่อให้เขาได้เลยนะครับผม และหากมีวาระประชุมลับนะครับ หรือว่ายังไม่อยากให้คนที่อยู่ในห้องซูมก็สามารถ put in waiting room นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ put in waiting room นะครับ เข้าไปได้เลยกดปุ๊บเขาก็จะอยู่ที่ waiting room ไปรอห้องรับแขกก่อนไปนั่งรอไปจิบน้ำชารอก่อนนะครับ ก็ให้เขารอตรงนั้นไปก่อนนะครับ และคำสั่ง remove ก็คือเป็นการ เอาเขาออกไปจากห้องซูมเลย โดยที่เป็นการรายงานไปที่เว็บไซต์ด้วยซ้ำตรงนี้ครับ คือถ้าเรากด remove นะครับ คนนี้จะไม่สามารถเข้าห้องซูมเราได้โดยอุปกรณ์เครื่องเดิมได้ สมมติว่าเด็กเขาเอาเข้าผ่าน โทรศัพท์ของเขาแล้วเขามาก่อกวนนะครับ กดคำสั่ง remove ปุ๊บ เด็กจะไม่สามารถเข้าห้องซูมเราได้อีกต่อไปนะครับ นอกจากเขาใช้เครื่องใหม่ในการเข้านะครับ และคำสั่ง report ก็คือเป็นการรายงาน account เนี่ยไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ Zoom ให้เขาพิจารณาก่อนว่ามีปัญหา เข้ามาก่อกวนเราอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถ report ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างหน้าตานะครับ เวลาที่เราจะทำการ แก้ไขชื่อให้กับ participant ในห้องเราได้ เช่นเรารู้ว่าคนนี้ชื่ออะไรก็คลิกขวาแล้วก็ rename แล้วก็พิมพ์ชื่อเขาได้เลยนะครับ อย่างตัวอย่างเลยนะครับ และต่อไปคือในส่วนของการที่จะ put in waiting room คือย้ายเขาไปรอห้องรับแขกก็สามารถคลิกขวาที่ชื่อเลยนะครับ แล้วก็ทำการย้ายเขาไปที่ห้องรับแขกได้เลยนะครับ ครับผมในวันนี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเมนู Security กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันให้ดีนะครับว่าผมว่า เมนู Security มีคำสั่งอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นครับเมนู Lock Meeting นะครับผมก็ใช้ในส่วนของการที่ล็อกห้องประชุม ในกรณีที่มีคนเข้ามาครบแล้วนะครับผมหรือเมนู Enable Waiting Room นะครับก็เป็นการป้องกันคนก่อกวนเข้ามาในห้องนะครับ หรือว่าในปุ่มของส่วนของ Unmute themselves ให้ติ๊กออกนะครับผมเพื่อที่ป้องกันไม่ให้ Participant เปิดปิดไมค์ได้เองนะครับผมก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะครับ ในที่ PowerPoint ใต้ลิงก์นี้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ